Ultraviolet หรือ visible คะ visible เก่งมากลูก คราวนี้เด็กจะเห็นได้ว่า สารละลายของเราอยู่ในบีกเกอร์ พอเราเปิดเครื่องมา ช่องใส่ตัวอย่างมันเล็กไหม เล็ก เราจะเอาบีกเกอร์มาใส่ได้ไหมไม่ได้ เราต้องมีอุปกรณ์ช่วย เราเรียกว่าอันนี้ไม่ใช่หลอดทดลองนะลูก เราเรียกว่าคิวเวตลูกนะคะ เด็กๆจะเห็นขีด อยู่ สองขีดนะคะ ขีดแนวตั้งก็คือเด็กๆวางหลอดนี้หลอดคิวเวตตำแหน่งเดิมทุกครั้ง ขีดแนวตั้ง ขีดแนวนอนบอกว่าเวลาเด็กๆใส่สารละลายเด็กๆต้องใส่ให้สูงกว่าขีดในแนวนอนเสมอ เวลาใส่สารละลายต้องให้สูงกว่าขีดในแนวนอนเสมอ เข้าใจไหมลูก นะคะ อันนี้วิธีการใช้
ส
ให้เด็กๆกลั้วคิวเวตก่อนเทนี้นะลูกเวลาจับจากบนๆอย่าเอามือกำทั้งคิวเวตเพราะว่ามือเรามี
วัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ LAB เคมีของมทสนะครับมหาลัยวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ
ไขมัน กับเหงื่อ นะคะ กลั้วคิวเวตวิธีการกลั้วคือเทลงไป
เป็น LAB ของม .3 เรื่องการเตรียมสารละลาย
เททิ้ง
นะครับ ตอนนี้คุณครูกำลังไป
เทลงไป
ration lab
เททิ้ง เทจริงๆ
นะครับ
อันนี้คือ blank เสร็จแล้วบางคนเทคนิคไม่ดีอาจจะมีสารหกเลอะด้านนอก เด็กๆเช็ด อย่าให้มันเปียก อย่ามีคราบน้ำติดข้างนอกนะลูก เปิดฝาขึ้นมา สมมติว่าเราบอกว่าขีดแนวตรงหันเข้าหาตัวเอง เด็กๆก็วางแบบนี้ทุกครั้ง ถ้าเด็กๆไม่ชอบเหมือนครู เด็กๆจะวางด้านข้าง เด็กๆก็วางด้านข้างอย่างนี้ แต่ต้องเหมือนกันทุกครั้ง ครูชอบแบบนี้ ครูก็ใส่ไป ตัวแรกเป็น blank ค่า absorbance ต้องเป็นศูนย์เสมอ ทำไงถึงจะเป็นศูนย์ กดปุ่มนี้ค่ะ 0 ABS เขียนเอาไว้กด 0 ABS นะ บรรทัดแรกนะ หนูต้องกด 0 ABS นะคะ 0 ABS กดลงไป ตัวนี้นะคะ ตัวบรรทัดแรก blank หนูต้องกดปุ่ม 0 ABS หลังจากที่ใส่ สารละลาย blank ในคิวเวตเรียบร้อยแล้ว เอาครูกดแล้วนะ 0 ABS ก็คือ absorbance ลูก ABS มันเป็นศูนย์แล้ว ต่อมาเปลี่ยนสารละลาย จากความข้นน้อยไปหามากนะลูก เทอันเก่าทิ้ง เอาความข้นน้อยสุดอันแรกคือ 0.02 ใช่ไหมคะ กลั้วทิ้งนะคะ อันนี้หลังจากทิ้งไว้ 20 นาทีแล้วนะ เด็กๆก็เช็คแล้วเด็กๆก็วัดลูก ค่าที่อ่านได้จะอ่านได้3ตำแหน่งทศนิยมนะคะอันนี้ 0.014 เด็กๆก็ไม่ต้องไปตัดทิ้งนะลูก หน้าจอแสดงตัวเลขเวลาเด็กๆเขียนให้หมดเลย
ตั้งใจกันมากครับตั้งใจกันมากนักเคมีของเรา
0.014 เข้าใจไหมคะหนูก็เขียนไปในตารางนี้นะเป็นค่าที่ 2 นะคะ
จำได้ไหมครับ
ต่อไปก็เทสารทิ้งวัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงตัวสุดท้าย เดี๋ยวเขียนบนกระดาษให้คุณหน่อยตัวแรก 0.000 ตัวที่2 0.014 จะได้ดูแนวโน้มตัวเลข ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้ตัวเลขใกล้เคียงกับครู 0.014 ตัวที่2จะให้เด็กๆกด0 ABS เฉพาะแบงค์นะลูกไม่ใช่กดทุกอันนะ 0
สวัสดีครับเดี๋ยวมาพบ EP 2นะครับ